รอบวันทันข่าวสพฐ กระทรวงศึกษาธิการจัดพิธีสมโภชหอพระพุทธรูปประจำกระทรวงศึกษาธิการและพระพุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์วันที่ 9 มีนาคม 2566 นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีสมโภชหอพระพุทธรูปประจำกระทรวงศึกษาธิการพระพุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์สยามมิตรจักรีสัตถีอนุสรณ์ศึกษาธรรังสรรค์พระพุทธรูปประจำกระทรวงศึกษาธิการและตักบาตรพระสงฆ์108 รูปพร้อมด้วยดร.คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการผู้บริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการผู้บริหารสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนำโดยดร.อัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดร.พัฒนะพัฒนทวีดลรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดร.ทีพวังคนันท์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดร.อนันต์พันนึกผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผู้บริหารระดับสูงและบุคลากรสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้าร่วมพิธีณบริเวณสนามหญ้ากระทรวงศึกษาธิการและบริเวณถนนหน้าอาคารราชวัลลภทั้งนี้เนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการเห็นสมควรให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์หอพระพุทธรูปประจำกระทรวงศึกษาธิการและพระพุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์สยามมิตรจักรีสัตถีอนุสรณ์ศึกษาธรรังสรรค์พระพุทธรูปประจำกระทรวงศึกษาธิการโดยได้มีการจัดพิธีเททองหล่อตาเสมาธรรมจักรเพื่อประดิษฐานในหอพระพุทธรูปประจำกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2566 และได้ดำเนินการบูรณะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 จึงได้กำหนดจัดพิธีสมโภชหอพระพุทธรูปประจำกระทรวงศึกษาธิการและพระพุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์สยามมิตรจักรีสัตถีอนุสรณ์ศึกษาธรรังสรรค์พระพุทธรูปประจำกระทรวงศึกษาธิการขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวกระทรวงศึกษาธิการต่อไป ทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ